4 เทคนิคในการเดา vocab ในข้อสอบนะคะ เชื่อว่าหลายคนพอได้ยินคำนี้คือตาลุกวาวเลยค่ะบอกว่าเฮ้ยเราจะสามารถเดา vocab ในการทำข้อสอบได้ด้วยใช่ไหมนะคะ แน่นอนค่ะว่าวันนี้เนี่ยพี่มี 4 เทคนิคนะคะ จะมาแชร์ให้พวกเรากันเนาะซึ่งคำนี้นะคะที่พี่ขึ้นมาเนี่ยหนูจะเห็นว่ามันอยู่ในหัวข้อเข้าใจ vocab in context นะคะ หมายความว่าเวลาที่เราทำข้อสอบนะคะ เราสามารถเดาบริบทของเรื่องที่มันจะสื่อได้อะค่ะด้วยการเดาคำศัพท์ของเรานะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมาก เพราะว่ามันจะช่วยให้เราอะค่ะสามารถพอที่จะเดาได้ว่าคำศัพท์นั้นหมายความว่าอะไร พอจะเข้าใจที่มาที่ไปของมันนะคะ ก็เดี๋ยวเราลองไปดูกันนะคะว่าเทคนิคนี้มีอะไรบ้างนะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่าใครที่ติดตาม IG ของพี่อยู่นะคะ ก็คือ IG @tutorrus นะคะใครที่ยังไม่ได้ follow เนาะก็สามารถไป follow ได้นะคะ IG เนี้ยพี่จะมีแชร์โพสต์นี้อยู่นะคะ ซึ่งก็จะเป็นเทคนิคในการทำข้อสอบเหมือนกันแบบรูปนี้เลยนะคะ แต่ว่าในคลิปนี้ก็เดี๋ยวพี่จะมาอธิบายแบบมีเสียงพี่เล่าให้ฟังแล้วกันจะได้เข้าใจได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะคะ ว่าเทคนิคพวกเนี้ยที่พี่แชร์ไปใน Instagram เนี่ยว่าทำแบบนู่นทำแบบนี้มันคืออะไรมีที่มาที่ไปยังไง เราจะได้เข้าใจมันง่ายๆมากยิ่งขึ้นนะคะสำหรับใครที่อยากจะได้รูปนี้เนาะหนูก็สามารถเข้าไปที่ Instagram ค่ะ ไปแคปมาก็ได้เนาะหรือว่าจะจดตามในคลิปนี้เลยได้เหมือนกันนะคะโอเคอ่ะงั้นเราไปดูกันเลยค่ะ เทคนิคอย่างแรกเลยนะคะ อย่างที่หนึ่งเลยในการเดา vocab ค่ะ คือการตามหา 5 เครื่องหมายเห็นไหมพี่จะพยายามทำเป็นตัวเลขให้พวกเราแบบเกิดภาพจำเนาะ4เทคนิคเดา vocab 5 เครื่องหมายเราจะได้ไปเอาไปทำข้อสอบได้จริงนะคะ 5 เครื่องหมายที่พี่บอกมีอะไรบ้างอ่ะไปดูกันค่ะ ตัวที่ 1 ค่ะ คอมมาเห็นไหม colon semicolon ขีดหรือว่าจะเป็นวงเล็บนะ5ตัวนี้นะคะคือเครื่องหมายเด็ดที่จะช่วยให้เราเนี่ยสามารถเดาคำศัพท์นั้นๆได้ในการทำข้อสอบนะคะจะช่วยอะไรเราได้บ้างนะคะ ลองมาดูตัวอย่างจริงกันดีกว่าเนาะอ่ะอย่างตัวอย่างคำข้างล่างค่ะเริ่มมาเลยอ่ะสมมุติว่าโจทย์นะคะ ถามว่าไอ้เจ้าตัวแดงเนี่ย plaudit คำนี้เนี่ยคืออะไร แล้วเราก็แบบคืออะไรวะ น้ำลายยืดไปแล้วเนาะอย่าเพิ่งน้ำลายยืดนะคะทุกคน เวลาที่เราเจอคำศัพท์นะคะ พี่บอกไปแล้วว่าพี่แชร์ 4 เทคนิค โดยเทคนิคแรกก็คือสังเกตอะไรนะ 5 เครื่องหมายใช่ไหมคะ 5 เครื่องหมายเมื่อกี้เรามีคอมมาเห็นไหมคอมมาอยู่ตรงนี้เนาะ เมื่อไหร่ก็ตามค่ะที่เราเจอคอมมาหรือเจอเครื่องหมายอื่นๆนะคะ มันจะหมายความว่าเป็นส่วนขยายของเจ้าคำข้างหน้านั้นนะคะ เทคนิคนี้เนี่ยมันจะเชื่อมโยงนะคะกับเทคนิคในเรื่อง grammar ที่พี่เคยมีสอนไปนะคะในคอร์ส grammar เนาะว่าเวลาเราเจอเครื่องหมายพวกนี้เนี่ยเราเรียกมันว่าสูตรเปิดวงเล็บนะคะอ่ะพี่ขอเปิดวงเล็บก่อนละกันเนาะเดี๋ยวเราค่อยดูตามนะคะ เปิดวงเล็บปึ้ง ปิดวงเล็บปึ้งตรงนี้นะ ให้เราเข้าใจว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเจอเครื่องหมายเนี่ยค่ะ เจ้าก้อนข้างหลังอ่ะกำลังทำหน้าที่ขยายคำนี้อยู่ โอเคปะเราจะไม่พูดอะไรแบบ face อะไรคำศัพท์ที่มันดูแบบ grammar จ๋านะเอาพูดเป็นภาษาคนง่ายๆ เข้าใจง่าย ๆ เลย หนูไปต้องไม่ต้องเป็นจำชื่อยากๆนะคะ เจอเครื่องหมายปุ๊บ เปิดวงเล็บ เพราะว่ามันเข้าสูตรเปิดวงเล็บที่พี่เคยสอนไปนะคะ สูตรเปิดวงเล็บ สูตรเปิดวงเล็บคืออะไร คือการที่บอกว่ามันเป็นการขยาย something อยู่นะคะ ฉะนั้นตรงนี้ลองดูนะ เมื่อพี่เปิดวงเล็บแล้ว พี่เจอว่าคอมมาอยู่ตรงนี้ ฉะนั้นเจ้าตัวข้างหลังเนี่ยค่ะ ตรงเนี้ยทั้งหมดเลยมันกำลังขยายคำสีแดงๆ คือคำว่า plaudit อยู่นะคะ ลองไปดูกันค่ะ ลักษณะประโยคมันจะเป็นยังไงเนาะเขาบอกว่า the crowd คำนี้นะคะ อย่าสับสนเนาะ เราจะเห็นมันเป็นว่า crowd มันจะแปลว่าฝูงชนนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราไปเห็นคำว่า crowd แบบนี้เคยเจอไหม มันจะมีซีรีส์อยู่ใช่ไหมเรื่องอะไรนะ The Crown เคยได้ยินไหม ซึ่งเรื่อง The Crown นะคะก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ Queen Elizabeth ใช่ไหม ก็จะเป็นของราชวงศ์อังกฤษอะไรต่างๆนะคะคำว่า crown คำนี้ความหมายไม่เหมือนกันนะคะคำว่า crown อ่ะพี่ขอเขียนตรงนี้นะคะ crown แปลว่ามงกุฎค่ะ Crown แปลว่ามงกุฎนะคะ หรือจะแปลว่าบัลลังก์ก็ได้นะคะ พวกราชบัลลังก์อย่างเงี้ยเนาะ หรือถ้าเกิดว่าเป็น verb ค่ะ มันจะแปลว่าสวมมงกุฎ อันนี้ก็คือที่มาที่ไปของเรื่อง crown นะคะ แปลว่ามงกุฎ แปลว่าราชวงศ์ก็ได้ แต่ถ้าเกิดว่าเป็น verb ปุ๊บก็จะแปลว่าแบบสวมมงกุฎทันทีนะคะ ซึ่ง คนละอย่างกันนะคะกับคำว่า crowd ที่ขึ้นต้นอยู่ เพราะว่าคำว่า crowd ที่ลงท้ายด้วยตัว d นะคะ มันจะแปลว่ากลุ่มหรือว่าฝูงชนนั่นเองนะคะพี่เขียนตรงนี้แล้วกัน พี่ของอกมาอยู่ตรงนี้นะคะ ตรงนี้นะคะก็คือกลุ่ม หรือว่าฝูงชนนั่นเองนะคะ เป็นคำนาม เราอาจจะใช้คำว่า mass ก็ได้เนาะ mass คือแบบปริมาณมากเนาะอาจจะ masses เพื่อเป็นฝูงชนจำนวนมากนะคะหรือใครอาจจะเคยเจอคำนี้ก็ได้ค่ะ pack คือเป็นกลุ่มคนเป็นฝูงชนเหมือนกันนั่นเองนะ โดยคำนี้ค่ะยังเป็น verb ได้อีกด้วยเช่นกันเหมือนคำว่า crown ที่แปลว่ามงกุฎเลยนะคะ เพราะว่าเป็น verb ก็คือเหมือนเป็นการจับกลุ่มรวมกลุ่มนะคะ ในข้อนี้เนี่ยแน่นอนว่าข้างหน้าเราเจอเป็น article เนอะก็คือเจอคำว่า the ฉะนั้นมันจะเป็นการที่บอกว่าคำว่า crowd คำนี้เนี่ยเป็นคำนามแน่ๆนะคะ ก็คือหมายความว่าฝูงชนค่ะ reward the singer ก็คือให้รางวัลนักร้องนะคะด้วย plaudit นะคะ ซึ่งเขาถามว่าไอ้เจ้าตัวสีแดงๆเนี่ยคืออะไรนะคะ ดังนั้นเนี่ยพอเราเจอแล้วว่าอ๋อโอเค การที่มีเครื่องหมายนะคะ มันเป็นการขยายข้างหน้าเนี่ย เราก็พอจะเดาได้แล้วค่ะว่าคำที่ตามมาในวงเล็บเนี่ยนะ มันจะเป็นการขยายคำนี้ว่ามันแปลว่าอะไรนั่นเองนะคะ ซึ่งในกรณีนี้ค่ะทุกคนไฮไลท์เลยตรงนี้ค่ะคำว่า clapping and cheering clapping and cheering ค่ะ จะเป็นคำที่ช่วยในการใบ้ความหมายของคำว่า plaudit เนาะว่ามันแปลว่าอะไรในที่นี้นะคะ เราก็เลยสามารถเดา vocab ได้เลยนะคะว่าคำว่า plaudit เนี่ยก็คือการยังไง clapping ก็คือการปรบมือนั่นเองนะคะ หรือว่า cheering ก็คือแบบส่งเสียงโห่ร้องเนาะก็คือหมายความว่าปรบมือหรือว่าโห่ร้องนั่นเองนะคะความหมายของมันเห็นไหมเราพอเดาได้เลยนะคะ ว่าตรงนี้เนี่ยแปลว่าปรบมือ หรือแปลว่าโห่ร้องนั่นเองนะคะ เพราะว่าเพียงแค่เราสังเกตเจอคอมมาปุ๊บ เราก็สามารถดูคำศัพท์ข้างหลังได้เลยนะคะ Through a standing ovation standing ovation รู้จักใช่ไหมที่แบบชมการแสดง something เสร็จแล้วก็แบบอู้ลุกขึ้นมาปรบมือนะคะ อันนี้ก็คือ standing ovation นะ อันพี่อาจจะทำท่าเวอร์นิดนึงนะ standing ovation ก็คือลุกขึ้นมาปรบมือนะคะ โอเคนะ อันนี้ก็คือเทคนิคแรกเลยนะคะ ก็คืออย่าลืมว่าเราตามหา 5 เครื่องหมายได้นะคะ ด้านข้างในหนังสือเรียนเรามีพื้นที่จดนะคะ ไปจดด้านข้างก็ได้เนาะ อันนี้พี่เอามารวมกันแน่นนิดหนึ่งนะอ่ะดูหน้าถัดมาค่ะปึ๊บเทคนิคที่2นะคะในการเดา vocab ให้รู้เรื่องเลยนะคะ อย่างที่ 2 ก็คือใจเย็นๆค่ะ จะมีการกล่าวซ้ำบางคนเนี่ยเวลาทำข้อสอบปุ๊บแล้วแบบ panic คำนี้แบบไม่ได้เลยแบบแปลว่าอะไรแย่แน่ๆ สอบตกแน่ๆ คืออย่าพึ่งนะคะ ใจเย็นๆก่อนเพราะว่าไม่ใช่ทุกครั้งอะค่ะที่เราจะเข้าใจคำศัพท์เสมอไปอย่างที่พี่บอกเนาะมันอาจจะเป็นคำศัพท์ยากคำศัพท์เฉพาะ ฉะนั้นในประโยคที่เราอ่านมาเนี่ยบางทีมันมีการกล่าวคำนั้นอีกครั้งหนึ่งเป็นคำศัพท์ที่ง่ายๆขึ้นนะคะนึกออกไหมเขาจะทำคำศัพท์ให้มันได้แบบเข้าใจง่ายขึ้นได้ยังไงบ้างนะคะ มันจะมี keyword มาประกอบค่ะพี่เขียนแล้วกันว่าเจอ keyword พวกนี้เนาะเจอคำศัพท์ยากๆ อย่าเพิ่งตกใจนะคะ เพราะว่าบางทีเนี่ยมันอาจจะมีจุดสังเกตนอกเหนือจากข้อหนึ่งที่สังเกตเครื่องหมายนะคะ มันก็จะมี keyword อ่ะพี่เขียนไว้แล้วกันว่า keyword นะคะ keyword ที่เราจะสังเกตได้นะคะ ก็คือให้สังเกตคำเช่นคำว่า and คำว่า or อย่างนี้นะคะ หรือเราจะเจอส่วนขยาย เช่นมันอาจจะมีคำว่า which wh ทั้งหลายแหละนะคะ หรือจะเป็นคำว่า that ก็ได้ หรือบางทีเราอาจจะเจอคำว่า call นะ call จริงๆ แล้วคำว่า call อะค่ะ มันจะย่อมาจากคำว่า which หรือ that เนี่ยแหละนะคะ มันจะเป็นเรื่องนี้ใน grammar เหมือนกันเนาะ แล้วก็ตามด้วย verb to be ตามด้วย verb ช่องที่ 3 นะคะ มันจะเหมือนตรงเนี้ยมันถูกตัดทิ้งอะค่ะ แล้วมันจะเอาคำช่อง 3 ขึ้นมาอย่างเดียว มันก็จะแปลว่าซึ่งถูกเรียกว่าเห็นปะเราอาจจะเจอเนี่ยมันอาจจะย่ออยู่ เช่นเขาอาจจะใช้คำว่า อาจจะมีคำศัพท์อะไรก็ไม่รู้คำนึง แล้วก็ call เนาะ จริงๆ ก็คือมันเป็นตัวย่ออะค่ะ แบบเนี้ย มันต้องเปิดวงเล็บเหมือนกันนะโอเค ฉะนั้นเวลาที่เราเจอพวกนี้ค่ะ and or which that หรือคำว่า call ที่พี่ยกตัวอย่างเพิ่มเติมขึ้นมาเนี่ย ลักษณะใกล้ๆกันเลยก็คือเหมือนเป็นการเปิดวงเล็บนะคะ มันจะเป็นการขยายความอีกครั้งหนึ่งว่าไอ้เจ้าคำนั้นนะหมายความว่าอะไรนะคะ ดูอย่างตัวอย่างค่ะ The country imports ดูคำเห็นไหมเห็นไหม keyword เราเจอเห็นปะ อย่างแรกเลยพี่เจอคอมมาเห็นไหมสูตรที่1นะคะ สูตรที่ 2 เจอตัวนี้ด้วยเหมือนกันนะคะ keyword ของเราก็คือคำว่า or นะคะ โดยคำนี้น่ะจะเป็นตัวใบ้ให้กับเรานะคะว่า คำว่า import เนี่ยแปลว่าอะไรนะสุดท้ายแล้วอะค่ะ เราจะเปิดวงเล็บได้ทันทีเลยเนาะแม้ว่าจะไม่ต้องมีเจ้าตัวคอมมามาให้เราเราก็รู้ว่าตรงนี้น่าจะต้องเป็นการขยายแน่ ๆ ว่าคำว่า import อะค่ะก็คือคำว่า bring in นะคะ โดยคำว่า bring in แปลตรงตัวเลยก็คือนำเข้านะคะ ฉะนั้นคำศัพท์นี้เนี่ยเราสามารถเดาได้จากตัวอย่างเลยนะคะว่าแม้ว่าเราจะไม่รู้ศัพท์คำนั้น แต่ถ้ามี keyword พวกนี้ที่บอกไปนะคะ มันอาจจะช่วยให้เราเนี่ยเดาได้มากขึ้นว่าอ๋อมันแปลว่า bring in นั่นเองนะคะ โจทย์อันนี้จะเห็นว่าพี่ยกตัวอย่างมาแบบค่อนข้างง่ายนิดนึงนะคะ ในการทำข้อสอบจริงๆ มันไม่อาจจะไม่ได้ง่ายขนาดนี้นะ แต่ว่าเราสามารถพอจะเข้าใจแนวทางจากตัวอย่างง่ายๆที่พี่ยกไปนะคะ นี่ก็คือเทคนิคที่2นะคะ เรามาดูกันต่อเลยค่ะ กับเทคนิคที่3นะคะในการเดาคำศัพท์ เจออีกแล้วค่ะคำว่า keyword พี่จะรวบรวมแต่เทคนิคมาให้นะคะ keyword ในที่นี้คืออะไร เมื่อกี้เรามี keyword อะไรบ้างนะ จำได้ไหม and or which that call นะคะ มี 5 ตัวเหมือนเจ้าตัวสัญลักษณ์เลยนะ รอบนี้เรามาดู keyword ค่ะ ซึ่ง keyword ในที่นี้เนี่ยจะเป็น keyword ที่ให้ความหมายกันแบบตรงกันข้ามนะคะ ความหมายตรงกันข้ามคืออะไรบ้าง ตรงกันข้ามปกติมันคือ opposite เนาะ แต่ว่าเวลาที่เราทำข้อสอบค่ะ มันจะมี keyword พวกเนี้ยแทรกเข้ามาอยู่นะคะ เช่นอ่ะพี่ขอเขียนข้างๆค่ะ keyword นะจดตามได้เลยนะคะ เช่นคำว่า but นะมันให้ความรู้สึกทันทีเลยว่าตรงกันข้ามนะคะ หรือเราอาจจะเจอคำว่า although นะคะ although คือแม้ว่าใช่ไหมalthough หรือว่าeven เดี๋ยวใส่ synonym ของมันเนาะ although even though นะคะ even if โอเค หรือเราอาจจะใช้คำว่า however ก็ได้แม้ว่า instead of ก็ได้นะคะ แทนที่จะ ในขณะที่ก็ได้ค่ะ while in contrast ก็ได้เหมือนกันนะคะ นี่เป็นต้นเนาะ keyword เหล่านี้ค่ะ เวลาเราเจอในห้องสอบปุ๊บพอจะเดาได้แล้วเนาะว่ามันให้ความรู้สึกที่ตรงกันข้ามกันนะคะ ฉะนั้นตัวอย่างที่พี่ยกมาเนี่ยแน่นอนว่าจะต้องมี keyword อะไรบางอย่างที่ช่วยแปลแล้วมันให้ความรู้สึกตรงกันข้ามนะคะ ลองมาแปลกันดู แปลแบบไม่ต้องเก่งภาษาอังกฤษมากก็ได้ ลองไปดูด้วยกันเนาะ Unlike animals that hunt during the day, nocturnal hunters มันจะแบบ what อะไรคือ nocturnal อะไรคือคำนั้น อะไรคือคำสีแดงๆ ไม่รู้ว่ามันคืออะไรถูกไหมแต่ที่แน่ ๆ เลยคือลองแปลประโยคแรกเนาะ unlike unlike ไม่ได้แปลว่าไม่ชอบ แต่มันแปลว่าไม่เหมือนนะคะ ซึ่งคำนี้แหละค่ะ คืออีกหนึ่งใน keyword ที่เรากำลังพูดอยู่นะคะ unlike ให้ความรู้สึกที่ตรงกันข้ามเหมือนกันนะคะ ให้ความรู้สึกที่ไม่เหมือนกัน คือไม่เหมือนนะ unlike นะ unlike คือไม่เหมือนอะไม่ได้แปลว่าไม่ชอบ แต่แปลว่าไม่เหมือนนะคะ ไม่เหมือนกับสัตว์ที่ล่าระหว่างวันเนาะ hunt ก็คือล่านะคะ during ก็คือระหว่างเนาะ ไม่เหมือนสัตว์ที่ล่าระหว่างวันนะคะ nocturnal hunters นะคะ ไอ้เจ้าตัวเนี้ย ไอ้ตัวสีแดงๆเนี่ย must find their way in darkness ตัวนี้ทำอะไรก็ไม่รู้อะในความมืดนะคะ ดูคำว่า unlike เนาะ keyword เนี่ยเป็นตัวที่บอกว่าตรงกันข้าม ฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราค่ะ เข้าใจความหมายของประโยคนี้ มันบอกว่าล่าในกลางวัน ฉะนั้นคำนี้ค่ะ คือตรงกันข้ามกับมัน แสดงว่ามันจะอะไรในกลางคืน ล่าในกลางคืน ถูกไหมคะ ฉะนั้นคำว่า nocturnal นะคะคำนี้แปลว่า สัตว์ที่หากินในเวลากลางคืนค่ะ หากินเวลากลางคืนนะคะไหมอ่ะวาดพระจันทร์ให้หนึ่งดวงเป็นของแถมและดาวหนึ่งดวงนะคะโอเคเนาะเพราะว่าเราบอกว่า during the day the day ตรงนี้เราพอจะเดาได้นะคะว่ามันเป็นเรื่องของกลางวันนั่นเองเนาะระหว่างวันนะคะมันก็จะตรงกันข้ามกัน เพียงแค่เราเจอ keyword ที่เป็นคำว่า unlike นะคะซึ่งคำนี้เนี่ยมีอยู่ในข้อสอบแบบโหไปจนถึงระดับข้อสอบ IELTS ก็ยังเจอกันอยู่เลยนะคะ nocturnal คำนี้นะคะอ่ะโอเค เรียบร้อยและผ่านไปแล้วนะคะ 3 เทคนิคในการเดาข้อสอบ เรามาดูเทคนิคที่ 4 กันค่ะ keyword ยังไม่จบเพราะเรามี keyword ถัดมาค่ะ ก็คือเรื่องของ keyword ที่เป็นตัวอย่างนั่นเองนะคะ keyword ตัวอย่างเนี่ยคืออะไรนะคะ keyword ตัวอย่างคือการยกตัวอย่างให้เห็นภาพให้เข้าใจมากยิ่งขึ้น บางทีคำนั้นนะคะเราอ่านเราอาจจะแบบไม่เคลียร์ไม่เจอ or ไม่เจอ and ไม่เจอ that ไม่เจอ keyword อะไรเลยที่กล่าวมา อ่านแล้วไม่เคลียร์แต่เราอาจจะเห็นว่าเขามีการยกตัวอย่างที่มา support ให้เราเห็นภาพมากยิ่งขึ้นนะคะ เช่น keyword เหล่านั้นนะคะ อาจจะเป็นคำว่า such as เช่นใช่ไหมเช่น such as นะคะ อย่าลืมนะว่าตัวนี้ต้องบวกด้วย noun นะคะเสมอ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นคำว่า for example For example นะคะ ตรงนี้จะต้องตามด้วย sentence เสมอก็คือ subject verb object นะคะ จะมีความต่างตรงนี้อันนี้จะเป็นเรื่องของ grammar นิดนึงที่แทรกไว้ให้ใช้สีเขียวแล้วกันนี่เป็นเรื่อง grammar จ๋าเลยนะคะเผื่อจะได้ช่วยทำข้อสอบได้ โอเค for example นะคะ หรือคำว่า like like ที่แปลว่าเหมือนนะแต่ว่าคำนี้จะเป็น informal นิดนึงนะคือ ถ้าสมมุติว่าเราไปเขียนใน academic writing อะค่ะคำนี้อาจจะไม่ค่อยเหมาะสมนิดนึงเนาะเราอาจจะใช้คำอื่นเอานะคะ like เนาะอาจจะเจอตัวย่อเช่น ie eg อย่างนี้นะคะ หรืออาจจะเจอคำว่า to illustrate for example ค่ะ เราไม่ใช้ for example เราใช้ to illustrate ได้เนาะหรือเราจะใช้คำว่า for instance ก็ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ความหมายเหมือนกันเลยเนาะหรืออาจจะเจอคำว่า including เหมือนกัน including ก็อาจจะเป็นการแบบภาษาไทยก็คือหมายรวมถึงนึกออกปะรวมถึงตึ๊ดๆอีกด้วย แล้วก็เข้าใจว่าอ๋อมันน่าจะเป็นการยกตัวอย่าง something ประกอบขึ้นมานะคะจดจดจดให้ทันก่อนนะคะ สีเขียวตรงนี้นะ อันนี้ก็คือจะเป็นเซตเลยค่ะ ว่าเป็น keyword ที่เราจะเจอได้ในการทำสอบนะคะ ซึ่งจากหัวข้อตรงนี้นะคะ เราก็พอจะเดาได้แล้วว่า อ๋อ แสดงว่าคำที่มันถามคือคำว่า condiment เนี่ย มันจะต้องมี keyword อะไรรอเราอยู่แน่นอนใช่ไหมอะลองมาดูกันนะคะ เขาบอกว่า sometimes add อุ้ย เราเจอ keyword หลักแล้ว คือคำว่า for example เห็นไหม เราจะเจอไอ้เจ้าตัวเนี้ยมาอยู่ตลอดเลย comma นะคะ บางทีมันอาจจะมาช่วยเราแปลนะคะ ก็ดูไว้ประกอบแล้วกัน แต่ว่าในข้อนี้เนี่ยเราจะโฟกัสที่คำว่า for example นะคะ เขาบอกว่า condiments เนี่ยคืออะไรไม่รู้ที่เราแปลไม่ออก เขาบอกว่าเราจะ add เข้าไปนะ อะไร for example อันนี้คือพี่แปลแบบคนไม่เก่งภาษาแล้วเนาะ ไม่รู้เรื่องแล้ว condiment อะไรก็ไม่รู้ แต่รู้ว่ามันมีคำว่ายกตัวอย่าง in a sandwich made with เขาบอกว่า condiment เนี่ยถ้าในแซนด์วิชนะ มันจะทำมาด้วย ketchup รู้จัก ketchup ไหมเวลาเราไปช้อปปิ้งใช่ไหมเวลาซื้อเบอร์เกอร์แฮมเบอร์เกอร์ใช่ไหมเราจะเจอป้ายเขาติดอยู่แบบ tomato sauce หรือว่า ketchup ใช่ไหมก็คือซอสมะเขือเทศนะคะมัสตาร์ดหรือว่ามายองเนสนั่นเองนะเราจะเจอแล้วโอ้ยมีเต็มไปหมดเลยนะคะ keyword ของเราคือเขาบอกว่ามันเนี่ยมันทำมาจากอะไรก็คือเป็นพวก ketchup มัสตาร์ดมายองเนสซึ่งเรารู้อยู่แล้วค่ะว่าคำพวกนี้มันน่าจะเป็นแบบองค์ประกอบใช่ไหมเป็นในการทำแซนด์วิชคือคำว่า condiment ที่เขาถามหาอยู่นะคะ ความหมายก็จะเทียบเคียงกับตรงนี้ได้เลย อันนี้ก็คือตัวอย่างของมัน ฉะนั้นความหมายของคำว่า condiment ค่ะ จะหมายความว่าเครื่องปรุงนั่นเอง เห็นภาพไหมนะคะ ง่ายๆเลยค่ะ เพียงแค่ว่าเราเดาคำศัพท์จากพวกนี้จาก keyword ที่พี่ให้ไป โอเคป่ะคะ จะช่วยพวกเราเนี่ยสามารถทำข้อสอบได้ดี แล้วก็มั่นใจได้มากยิ่งขึ้นเลยนะคะอ่ะมาทบทวนกันนะคะ สุดท้ายก็คือ 4 เทคนิคในการเดา vocab นะคะ อย่างแรกก็คือเรื่องของเครื่องหมายนะคะอ่ะทวนกลับไปดูหน้าแรก อย่างแรกก็คือเรื่องของเครื่องหมายจำได้เนาะมี 5 เครื่องหมายนะ comma semicolon colon นะคะ ขีดหรือว่าวงเล็บพวกนี้นะ เมื่อไหร่ก็ตามที่เจอพี่บอกว่าให้เปิดวงเล็บไว้เนาะเพราะว่ามันอาจจะเป็นการขยายตัวข้างหน้าได้นะคะ ถัดมาเทคนิคที่ 2 ค่ะ ก็คือจะมีการกล่าวซ้ำไม่ต้องตกใจนะคะ ใจเย็นๆก่อน อาจจะมีการกล่าวซ้ำเพื่อเป็นการขยายจะเจอ keyword พวกนี้นะคะ and or which call นะซึ่งจะช่วยให้เราเข้าใจได้มากขึ้นว่าเขากำลังอธิบายถึงอะไร จะมีคำศัพท์ใกล้เคียงเนี่ยมาให้เราในการเดาข้อสอบนะคะ เทคนิคที่ 3 ค่ะ ก็คือดูที่คำตรงกันข้ามเนาะเซตตรงกันข้ามก็คือพวกนี้ที่ให้ไปนะคะ but although แม้ว่าแต่นะคะ หรือจะเจอคำว่า unlike ที่แปลว่าไม่เหมือน ก็ให้ความรู้สึกตรงกันข้ามเหมือนกันนะคะ แล้วก็สุดท้ายค่ะเทคนิคที่4เนาะเทคนิคที่ 4 ก็คือดูเรื่องของการยกตัวอย่างนะคะ อาจจะมี keyword เช่น such as for example like to illustrate นะคะ for instance including อ่ะพวกนี้นะคะก็จะเป็น keyword ที่ให้ตัวอย่างที่เห็นภาพมากยิ่งขึ้น ซึ่งแต่เดิมอาจจะไม่เข้าใจว่า condiment คืออะไรวะ แต่เราเจอคำว่า for example ค่ะ แล้วเขามีตัวอย่างมาให้ ฉะนั้นหนูรู้ทันทีเลยว่า ตรงนี้อาจจะหมายถึงองค์ประกอบหรือว่าเครื่องปรุงต่างๆนะคะ เราก็จะเดาคำศัพท์ได้ทันทีเลยว่าคำศัพท์นั้นที่เราไม่เข้าใจเนี่ยมันหมายความว่าอะไรนะคะ ซึ่งเทคนิคพวกนี้นะจะเอาไปช่วยอย่างยิ่งเลยนะคะใน part reading บางที part reading เนี่ยเขาจะออกข้อสอบแล้วก็ถามเรามาว่าคำนี้แปลว่าอะไร ก็อย่าลืมนะคะว่าต้องดู 4 เทคนิคที่ให้ไปนะคะ ซึ่งจะช่วยให้เราเนี่ยสามารถเดาข้อสอบได้อย่างแน่นอนนะคะ นอกเหนือจาก part reading มีอะไรอีก อาจจะเป็นอย่างเช่น part grammar นะคะ การทำข้อสอบแบบ error identification อาจจะเห็นว่าอ๋อมันน่าจะเป็นแบบนี้นะคำนี้เป็นคำประมาณนี้ เราก็จะได้ไปช่วยในการทำส่วนอื่นๆ แล้วก็แปลต่อไปได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะคะ ก็ทั้งหมดนี้นะคะฝากไว้เป็น 4 เทคนิคง่ายๆนะคะ ในการเดา vocab แล้วก็ฝาก keyword ไปเยอะมากๆ ยังไงก็ตามนะคะ อย่าลืมไปจัดหมวดหมู่นะคะ แล้วก็ลองไปทำข้อสอบจริงนะคะ จะได้รู้ว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราทำข้อสอบเนี่ยยากเกินไปหรือเปล่า มีวิธีการง่ายๆนะคะ ที่แชร์ไปก็อย่าลืมไปฝึกฝนกันนะคะ สู้ๆค่ะ